ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูอาหารเหนืออาหารเมืองมานำเสนอนะครับ มันเป็นเมนูทางจังหวัดน่านเขาจะทำกันเยอะนะครับ หมูทอดมะแขว่นครับนี่ครับ ผมใช้หมูเนื้อแดง หมูเนื้อแดงหั่นพอคำนะครับ แล้วก็เอาไปทอดใส่มะแขว่นครับนี่ครับ หัวใจหลักของงานคือมะแขว่น มะแขว่นนี่ครับ เป็นสมุนไพรทางเหนือครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ น่าจะเป็นจะเป็นยาหลายอย่างครับแล้วก็มี กระเทียม รากผักชี เกลือซีอิ๊วขาว แค่นี้นะครับทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยนะครับ หมูทอดมะแขว่นใช้ซีอิ๊วขาว เกลือ หมักนะครับ อร่อยครับ กินกับข้าวเหนียวอุ่นๆข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ กินกับข้าวสวยก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบ หมูทอดมะแขว่นเดี๋ยวรอติดตามครับ เอาเกลือมะแขว่น ผักชี รากผักชีกระเทียมตำจนละเอียดนะครับ หมักไว้สัก ยี่สิบนาทีครับ เอาไปทอด จะอร่อยมากหอมมะแขว่นอ่ะรอติดตามครับ ถึงวิธีการทำก็เอามะแขว่นเนี่ยนะครับ ตำ กินเป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นได้ครับ หมูทอดมะแขว่นครับตำจนละเอียดก่อน ใช้เวลาตำนิดหน่อยนะครับ ครับ ตำจนละเอียดก็ใส่รากผักชี ใส่เกลือด้วยนะครับ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเพราะว่า มันจะทำให้เนื้อไม่ติดกระทะ ได้ความเค็มนิดๆจากเกลือมันจะมันจะกลมกล่อมกว่า แต่ไม่รู้ว่าทางน่านเขาจะใส่ เขาจะใส่รากผักชีไหมนะแต่ผมมาใส่แล้วมันกลมกล่อมดีฮะ ใส่กระเทียม ครับ ตำจนละเอียดเดี๋ยวก็ไปหมักกับหมูเลยครับ ครับ ใส่เตรียมหมูไว้แล้วก็ใส่มะแขวนลงไปเลยครับมะแขวนกับรากผักชีที่ตำนะครับ กระเทียม ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับเวลาไปซื้อซีอิ๊วขาวให้สังเกตดีนะครับ สูตรหนึ่ง มันมีถึงสูตรห้านะครับรสชาติมันเสียหมดเลยครับ ใช้สูตรหนึ่งนะครับ ใส่ นิดหน่อย ไม่ต้องใส่น้ำมันหอยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทอดแล้วมันจะติดกระทะ มันจะเป็นน้ำมันหอยนี่มันทำมันส่วนผสมมันคือแป้งครับ มันจะทำให้ หมูเราเนี่ยติดกระทะ โอ้หอม หอมอาหารเหนือมะแขว่นครับ อย่างหอมเลย ใส่เกลือ เกลือไปนิดหน่อย เกลือป่น มันจะทำให้หมูไม่ติดกระทะนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำปลา คนหมักให้เข้ากันครับเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปทอดเลยครับ หอมมากนะครับ หมักหน่อยให้ มะแขวนมันเข้ากับหมูครับ นี่ครับ เริ่มได้ที่แล้วเมนูนี้เหลานะ กำลังเป็นฮิตครับไก่ทอดมะแขวนหมูทอดมะแขวนครับอร่อย อาหารเหนือครับทอดทีนี่หอมไปสามบ้านครับอ่ะรอติดตามครับ นี่ครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอามักหมูหมูลงไปทอดได้เลยหมูทอดมะแขวน ทำง่ายๆแบบบ้านๆครับ หมูนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะเวลาหมักกับมะแขวนเอาไปทอดมันจะไม่ติดกระทะครับมันจะเหลืองสวยดี รอติดตามครับ ครับนี่ครับทอดมาแป๊บเดียว เริ่มสีสันเริ่มจะได้แล้วครับ หมูทอดมะแขวนมันไม่ติดกระทะนะครับแต่มันจะหอมมะแขวน ครับอ่าเดี๋ยวรอติดตามต่อครับ นี่ครับ สุกเต็มที่นะครับจะสีเหลืองๆ กำลัง หอมครับหอมไปสามบ้านเลย ก็เดี๋ยวตักให้ชิมเลยครับ หมูทอดมะแขวนครับนี่ครับถ้าทอด ไม่ต้องใส่น้ำมันซอสน้ำมันหอยนะครับเดี๋ยวมันจะติดนะครับ เดี๋ยวมันจะติด ติดกระทะทอดอย่างนี้มันไม่ไหม้ครับอ่า หอมครับกินกับข้าวเหนียวเนาะ ฮ้อนๆสุดยอดรอติดตามครับ ครับนี่ครับ หมูทอดมะแขวนแล้วทำไมมันดำจังไม่ดำนะเดี๋ยวผมดู มันอยู่ที่มือ ครับ หมูทอดมะแขวนเดี๋ยวเอาต้นหอมผักชีโรยหน่อยก็ชิมอร่อยเลยครับ หอมมากเลยนะครับ หมูทอดมะแขวน ใส่ต้นหอมผักชีลงไปโรยหน่อยหนึ่ง ชิมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับชิมดูเลยครับ ครับชิมดูเลยครับ หมูทอดมะแขวนพวกเครื่องพวกนี้กินได้หมดเลยครับ ชิมดูหน่อย ข้าวเหนียว อืมอร่อยเนี่ยของแท้ ลองมาทำดูครับใครมีมะแขวนนะครับ หมูทอดมะแขวน
หมูทอดมะแขวน
แล้วก็ ลาบหมู ใครไม่ชอบกินดิบก็เอาไปคั่วครับลาบหมู แต่โรงเรียนจะกินอันนี้ตอนเช้า หมูทอดมะแขวนครับอร่อยดี ชิมดูอีกทีนะครับ ข้าวคำใหญ่ๆ อร่อย ลองไปทำดูครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามาทำหมูทอดมะแขวนครับ